กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆ ที่เราได้รับจากหลักสูตรการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร หรือหลักสูตร Super LBA ค่ะ ตลอดหลักสูตรนี้นะคะ เราจะได้รับองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาวิชาชีพ ที่จะมาเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ สัปดาห์นี้นำเสนอเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ดร.สุเมธ ตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการบริหารธุรกิจอย่างยั่งยืนให้ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super LBA รุ่นที่ 1 รับฟังในโอกาสพิธีเปิดหลักสูตรดร.สุเมธได้กล่าวว่าการที่เราจะมุ่งไปสู่อนาคตอย่างไรอดีตมักจะเป็นบทเรียนอยู่เสมอและในวันนี้เป็นยุค AI ดิจิทัลหรือ Metaverse แต่เรากลับต้องเผชิญกับสภาพอากาศ PM 2.5 ที่ส่งผลต่อการหายใจน่าเป็นห่วงเด็กที่ต้องเกิดมาในอนาคตที่ผ่านมาคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคนก็อาจจะมองว่าเป็นเศรษฐกิจสำหรับคนจนและการพัฒนาประเทศต้องใช้เศรษฐกิจแนวหลักซึ่งเศรษฐกิจแนวหลักได้ก่อความพินาศให้กับประเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผ่านมาถึงฉบับที่ 13 ที่เน้นคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนากลับไม่มีความหมายทั้งที่ผ่านการลงพระปรมาภิไธยแต่รัฐบาลกลับไม่ได้นำไปปฏิบัติตามที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือสังคมเราเป็นสังคม emotional คือใช้อารมณ์เป็นเครื่องนำทางแต่ชอบออกกฎหมายมากจากที่เรียกกันว่าตุลาการพิวัตรกลายเป็นตุลาการพิบัติทนายพิบัติที่มักจะออกมาเป็นตัวเอกของสังคมสงครามที่เกิดขึ้นจะมาจากการต่อสู้กันระหว่างคนมีกับคนไม่มีดังนั้นทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดสงครามต้องทำให้คนไม่มียกระดับขึ้นมาและเราไปยึดไปเกาะติดกับกระแสคำว่า globalization อย่างสหรัฐฝรั่งเศสและหลายประเทศในยุโรปและหลายหลักสูตรของไทยก็ถูกครอบความคิดจากต่างชาติจึงทำให้คนไทยลืมรากของตัวเองที่เป็นชาวพุทธซึ่งวันนี้มีแต่พระพุทธกับพระสงฆ์แต่พระธรรมได้หายไปจากสังคมที่ไปในทางที่ผิดอย่างลัทธิเชื่อมจิต มนุษย์เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายธรรมชาติจะมีธาตุทั้ง4ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟจำนวนประชากรไทยจาก17ล้านคนในปี 2498 เพิ่มขึ้นมาเป็น70ล้านคนในปัจจุบันการบริโภคเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่ธรรมชาติกลับถูกทำลายขณะที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสำคัญในเรื่องของการปกครองบ้านเมืองด้วยคำว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมซึ่งผ่านมาครึ่งศตวรรษสหประชาชาติจึงมาประกาศคำว่า Good Governance ซึ่งตรงกับคำว่าครองแผ่นดินโดยธรรมนั่นเอง ต่างชาติจะเน้นหลักบนพื้นฐานของผลประโยชน์เท่านั้น ในขณะที่แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านได้ให้คำจำกัดความไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2542 จะเน้นการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ซึ่งไม่ได้ระบุเพียงแต่ด้านการเกษตร ไม่ใช้เงินหรือความร่ำรวยมาเป็นตัววัด โดยช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยอยากเป็นนิกส์หรือเป็นเสือตัวที่ 5 ตามประเทศอื่น จนลืมความเป็นตัวของตัวเอง และหากจะเป็นประเทศอุตสาหกรรม สิ่งที่ต้องมีก็คือ 4 เสาหลัก เสาแรกคือเงินที่ต้องกู้มา เสาที่2คือเทคโนโลยี คือเครื่องจักรคอมพิวเตอร์ที่เอาเงินกู้มาไปซื้อเข้ามาอีกที เสาต้นที่3คือคนที่จะเข้ามาบริหาร ซึ่งส่วนใหญ่ต้องจ้างคนต่างชาติเข้ามาบริหาร ในขณะที่เสาต้นที่4คือแผ่นดิน ทรัพยากร และคนที่ต่างชาติมาลงทุนจากแรงงานราคาถูกและมาวันนี้แรงงานไม่ใช่คนไทย ขณะที่ทรัพยากรดินน้ำลมไฟต้นไม้ลำธารถูกทำลายทั้งหมดนี้ยังต้องพึ่งพาการส่งออก เมื่อตลาดต่างประเทศมีปัญหาก็ส่งผลกระทบมาถึงไทย ปี 2542 ในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงนำเสนอแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ให้ความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลง นั่นคือให้รู้เท่าทันโลกาภิวัตน์ไม่ใช่ทำตามทุกอย่าง แต่ต้องตามในสิ่งที่ดีและเหมาะกับประเทศไทย ใช้ทางสายกลางด้วยหลักธรรมะ 3 ประการ ได้แก่ 1. พอประมาณ คือต้องประเมินตัวเองก่อน 2. มีเหตุมีผล และ 3. มีภูมิคุ้มกันในตัวดีแต่ต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ ยกตัวอย่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ฟองสบู่แตกขาดทุนไปกว่า 58,000 ล้านบาท หลังจากนั้นได้มีการปรับโครงสร้างธุรกิจในสิ่งที่ตัวเองถนัดและเก่งที่สุด จนสามารถปลดหนี้ได้ทั้งหมด ดังนั้นถ้าหากเราเป็นควาย วันนี้เราจะเป็นอหิงสาที่เป็นพญาควาย เป็นครัวของโลกที่มาจากพื้นฐานการเกษตร ดีกว่าการเป็นเสือนอนตายในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเราจำเป็นต้องรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวังจากการส่งออก และจำเป็นต้องติดตามความเคลื่อนไหวของโลก ที่สำคัญต้องไม่โกง สุดท้ายก็จะได้ความสมดุลและความยั่งยืน ดร.สุเมธยังได้กล่าวถึงประสบการณ์เมื่อครั้งบวชพระ ได้ธรรมะมา2คำ นั่นคือธรรมชาติกับธรรมดา ซึ่งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอาศัยธรรมชาติ ตั้งแต่การหายใจเอาออกซิเจนเข้าหายใจออกปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อดื่มน้ำสะอาดเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ไม่กี่ชั่วโมงก็จะถ่ายเป็นของเสียล้นประเทศ มนุษย์จึงเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายประเทศ ในวันนี้เมื่อตักข้าวกับอาหารที่ชอบ จึงขอให้หยุดพิจารณาอาหารสัก10 นาที โยนิโสมนสิการ พิจารณาอาหารที่เกิดจากธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องรักษาแผ่นดินแผ่นดินจึงมิใช่นามธรรม แต่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ คือดินน้ำลมไฟอากาศ ที่มนุษย์จำเป็นต้องใช้และทำลาย จึงมีความสำคัญที่ต้องช่วยกันบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ก่อนหน้านี้ดร.สุทธิพลทวีชัยการประธานกรรมการหลักสูตรได้กล่าวแนะนำคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตว่าเป็นแห่งแรกที่มีการนำหลักสูตรครบส่วนหลักสูตร Super LBA ซึ่งมีอาจารย์ทั้งหมดถึง 19 คนนี่จึงเป็นมากกว่าคณะนิติศาสตร์ทั่วไปเพราะการสร้างผู้นำด้านกฎหมายโดยคำนึงถึงนักศึกษาที่จบมาว่าต้องมีงานทำจะเน้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติขณะที่ทุกวันนี้คนทำบ้านเมืองวุ่นวายก็คือนักกฎหมายจึงเน้นกฎหมายคู่คุณธรรมและเชิญผู้รู้มีประสบการณ์จากภายนอกเข้ามาร่วมด้วย จากนั้นดร.ดาริกา ลัทธพิพัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตได้กล่าวต้อนรับแนะนำมหาวิทยาลัยและทำพิธีเปิดหลักสูตรรวมถึงถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึก
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆจากคนหลังข่าวได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ